ถ้าคนไทยปากท้องอิ่ม ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวก็จะออกมาเองนะคะ ถ้าเบสิกพื้นฐานนิดพื้นฐานเนี่ยยังไม่ถูกเติมเต็ม การที่จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ หรือการที่จะมีแรงที่จะผลักดันประเทศก็จะเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นเราถึงพยายามจะกระจายโอกาสตรงนี้ไปให้ได้มากที่สุด เพื่อจะลดความเหลื่อมล้ำค่ะ ถ้าการเมืองเรามีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น นักธุรกิจเองต่างชาติเองก็จะมั่นใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวดิฉันก็มีหน้าที่ค่ะ ไปบอกทุกคนถึงความเชื่อมั่นตรงนี้นะคะ ว่าเราเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถอยู่จนครบเทอมจนมีการเลือกตั้งได้ เพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติเขาก็มั่นใจด้วยว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง หรือว่าสิ่งที่ท่านนายกเศรษฐาเคยเดินทางไปบอกทั่วโลกไว้ว่ากำลังทำอะไรอยู่น่าลงทุนอย่างไร ดิฉันก็บอกว่าดิฉันสานต่อนโยบายเหล่านั้น เพื่อจะทำให้การลงทุนไม่สะดุดนะคะ เราก็ต้องหาทางรอดว่าจะทำยังไงให้คนไทยมีอาชีพที่มั่นคงนะคะ แล้วก็สามารถหาเงินเข้าประเทศเม็ดเงินใหม่ๆเข้าประเทศได้ เพราะว่าตอนนี้แน่นอนค่ะว่า หนี้ครัวเรือนเรามากมายนะคะ เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้คนมีรายได้อย่างเดียวไม่พอ ต้องเกิดรายได้ใหม่ ต้องเกิดเม็ดเงินใหม่ๆเข้ามาในประเทศด้วย วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางประชาชาติธุรกิจนะคะ ที่ให้โอกาสดิฉันได้มาพูดถึงภาพรวมนะคะของประเทศไทยในปี 2025 ค่ะ ว่ารัฐบาลมองเห็นว่าประเทศไทยจะเป็นยังไง แล้วก็กำลังไปในทิศทางไหนนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าก็ใกล้สิ้นปีแล้วค่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกอย่างมากมายนะคะ ตัวดิฉันเองค่ะเพิ่งได้กลับมาจากประเทศเปรูนะคะ เมื่อประมาณ 2 วันนี้เองค่ะ แล้วก็ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ ได้คุยกับคน ที่เป็นผู้นำนะคะทั่วโลกหลายคนมากๆที่ได้คุยกันเป็น conversation ที่ค่อนข้างนานนะคะ ก็เลยอยากวันนี้มาเนี่ยก็ได้ใส่ข้อความเหล่านั้นนะคะ มาเล่าให้ทุกท่านฟังด้วยว่าได้คุยกับประเทศไหน แล้วเขามองโลกยังไงบ้าง วันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังค่ะ แน่นอนว่าประเทศไทยนะคะ รัฐบาลเองก็พยายามที่จะสร้างในเรื่องของโอกาส ให้กับคนไทยให้ได้มากที่สุดนะคะ โอกาสแบบไหน โอกาสที่จับต้องได้นะคะ ดิฉันชอบคำนี้ เพราะรู้สึกว่าจริงๆการที่ทำให้ ชีวิตทำให้คนมีโอกาสเนี่ยมันเป็นการ พูดที่เป็นคำที่สวยหรู แต่โอกาสที่จับต้องได้ แปลว่าเราจะสามารถใช้โอกาสเหล่านั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเราได้ นั่นคือสิ่งสำคัญค่ะ ที่รัฐบาลต้องการให้เกิดขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าเรามองเห็นศักยภาพของคนไทยเองค่ะ ว่าจริงๆแล้วมีศักยภาพที่สูงมาก แต่ว่าบางทีนั้นโอกาสเข้าไม่ถึง หรือว่าเราอาจจะมีการ support ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเองค่ะ การกระจายโอกาสจึงสำคัญมาก รัฐบาลก็เร่งในทำเรื่องนี้ แต่ว่าบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเกิดปัญหาสะสมมายาวนาน เราก็ไม่สามารถใช้วิธี2วิธีเพื่อการแก้ปัญหาได้ เราต้องใช้วิธีหลายๆวิธีเพื่อที่จะผลักดัน ประเทศชาติผลักดันเศรษฐกิจของประเทศให้ไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแรงค่ะ ตอนนี้นะคะอย่างแรกค่ะ ขอเล่าให้ฟังก่อนว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องการจะทำนะคะ ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจการพัฒนาในเรื่องเศรษฐกิจก่อน เพราะว่าเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่สำคัญทำให้ประเทศชาติทำให้คนในประเทศเนี่ยมีกินอยู่ที่สบายขึ้น อันนี้คือเรื่องของปัญหาที่เราพูดมาตลอดว่า ถ้าคนไทยปากท้องอิ่ม ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวก็จะออกมาเองนะคะ ถ้า basic พื้นฐาน need พื้นฐานเนี่ยยังไม่ถูกเติมเต็ม การที่จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ หรือการที่จะมีแรงที่จะผลักดันประเทศก็จะเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นเราถึงพยายามจะกระจายโอกาสตรงนี้ไปให้ได้มากที่สุด เพื่อจะลดความเหลื่อมล้ำค่ะ อย่างแรกนะคะ ขอเล่าเรื่อง background ของเศรษฐกิจของประเทศเราก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีการคาดเดาในเรื่องของการเติบโตของ GDP ค่ะ ก็ในปีนี้จริงๆ ถ้ารวมทั้งปีเนี่ยก็จะประมาณ 2.7% นะคะ ก็อยู่ในช่วงที่กำลังฟื้นตัวอยู่ แต่ว่าใน quarter แต่ละ quarter นั้นค่ะ ตอนนี้เราทำได้ดีกว่าตัวเลขที่คาดการไว้ อย่างเช่นล่าสุดที่อาจจะได้ยินสภาพัฒน์ประกาศออกไปนะคะว่า GDP เราเติบโตขึ้น 3% นะคะ ก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วที่เศรษฐกิจเราเติบโตได้ก็มาจากในเรื่องการลงทุนของรัฐบาลของภาครัฐเองนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ก่อนโควิดค่ะ เราก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยหลายประมาณ 40 ล้านคน ซึ่งตัวเลขก็หายไปอย่าง น่าตกใจนะคะ ทุกๆองค์กรตอนนั้นก่อนที่ดิฉันเข้ามาทำเรื่องการเมืองก็ทำเรื่องโรงแรมอยู่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวคือหายไปแบบ dramatically มากนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้ว แล้วก็แน่นอนว่าปีนี้ค่ะ คิดว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวเองเนี่ยน่าจะกลับไปถึง 36 ล้าน ซึ่งก็ใกล้กับตอนก่อนโควิดมากแล้วนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วถึง 28% ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะของในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วยค่ะ แน่นอนว่าการที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ก็มีเกิดจากการผลักดันหลาย ๆ ส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์โควิดที่เบาตัวแล้วนะคะ ไม่มีคนจะ worry เรื่องนี้มากเท่าไหร่แล้ว แล้วก็แน่นอนค่ะ เรื่องของฟรีวีซ่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลของนายกเศรษฐาที่ทำต่อกันมานะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสนามบินด้วย เราก็อยากจะให้สนามบินของเราเป็น Smart Airport นะคะ ที่คนเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถเช็คอินได้ผ่านเทคโนโลยีต่างๆ โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลามากมายในการรอคิว รอทำเอกสารต่างๆที่ Airport นะคะ เราก็พยายามทำเรื่องนี้ให้ต่อเนื่องมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Festival Country ค่ะ เราพยายามทำให้เมืองไทยทั้งประเทศเป็นที่ที่สามารถท่องเที่ยวได้ ก็ไม่อยากให้คนต่างชาติรู้จักแค่เมืองหลักนะคะ ก็อยากให้เที่ยวเมืองรองด้วย เราถึงพยายามผูกใช้วัฒนธรรมที่มีเสน่ห์ของเราเนี่ยผูก ลอยกระทงในหลาย ๆ จังหวัดเข้าด้วยกัน ผูกสงกรานต์หลาย ๆ จังหวัดเข้าด้วยกัน เพื่อให้คนต่างชาติรู้ว่าเราไม่ต้องเที่ยวแค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเท่านั้น มาประเทศไทยสามารถเที่ยวได้ทั้งประเทศ แล้วก็มีระยะเวลาให้เที่ยวเนี่ยยาวนาน อันนี้คือสิ่งที่เรารัฐบาลกำลังรณรงค์กันอยู่ค่ะ แล้วก็จากการคาดเดานะคะว่าในปีหน้าที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยว่าเศรษฐกิจเราจะโตก็น่าจะโตกว่าเป้าที่ตั้งไว้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ตัวดิฉันเองที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าได้ไปประชุมนะคะที่ต่างประเทศเนี่ยก็ได้คุยกับต่างชาติ ทุกคนเนี่ยสนใจในเรื่องการลงทุนของประเทศไทย ถ้าการเมืองเรามีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น นักธุรกิจเองต่างชาติเองก็จะมั่นใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวดิฉันก็มีหน้าที่ค่ะ ไปบอกทุกคนถึงความเชื่อมั่นตรงนี้นะคะ ว่าเราเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถอยู่จนครบเทอมจนมีการเลือกตั้งได้ เพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติเขาก็มั่นใจด้วยว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง หรือว่าสิ่งที่ท่านนายกเศรษฐาเคยเดินทางไปบอกทั่วโลกไว้ว่ากำลังทำอะไรอยู่น่าลงทุนอย่างไร ดิฉันก็บอกว่าดิฉันสานต่อนโยบายเหล่านั้น เพื่อจะทำให้การลงทุนไม่สะดุดนะคะ อันนี้ก็ได้ทำให้เกิดขึ้นก็จะเห็นได้ชัดอย่างเช่นที่ Google เข้ามาลงทุนไปแล้วนะคะ เมื่อเดือนกว่าที่แล้ว ก็นั่นก็คือการตอกย้ำว่าเรายังทำสิ่งนี้อยู่ เพราะฉะนั้นก็สร้างความมั่นใจให้กับชาวต่างชาติด้วยค่ะ แล้วก็รัฐบาลนะคะที่ต้องเร่งทำต่อไปนะคะ ก็คือการใช้งบลงทุนนะคะกว่า 9.6 แสนล้านบาทนะคะ ให้เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่ารวมถึงในเรื่องของงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจด้วยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วงบนี้นะคะก็จะถูกใช้กันอย่างไม่หมดนะคะ เพราะว่าก็จะติดเรื่องความล่าช้าบ้างนะคะ ในปีหน้าก็ต้องกำชับกันว่าต้องใช้เรื่องนี้ให้หมดให้คุ้มค่ากับภาษีนะคะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อกี้ก็ได้พิธีกรก็ได้พูดไปแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสหรัฐเองที่ได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่านโยบายของเขา หรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็จะชิฟไปทางด้านอนุรักษ์นิยมเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็นโยบายคือหลายๆท่านเนี่ยก็พูดว่าจะน่าเป็นห่วงไหมในเหตุการณ์ข้างหน้าว่าเขาจะปรับเรื่องการค้าอย่างไร การลงทุนยังไงในประเทศนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลก็เตรียมในเรื่องนี้อย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราก็ทราบอยู่แล้วว่าเขาจะพุ่งเป้าไปที่ประเทศที่มีการเกิดเกินดุลสินค้านะคะ หรือว่าของเราเนี่ยส่งออกไปให้เขามากเกินไป เขาก็จะจับจ้องเช่นมีประเทศไทย ประเทศจีนนะคะ แล้วก็มีอย่างเม็กซิโก อย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ส่งออกเข้าไปในอเมริกาเยอะนะคะ ประเทศเราเองเนี่ย พึ่งพาการส่งออกถึงประมาณ 60% ของ GDP นะคะ แต่ว่าเราส่งออกไปที่ประเทศอเมริกาเนี่ยประเทศเดียวเนี่ย 10% ของ GDP แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่มากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการตรงนี้มารองรับว่าเราจะปรับสมดุลตรงนี้อย่างไร เพื่อจะไม่ให้เสียโอกาสของประเทศด้วย นอกจากนี้ค่ะ เราก็ต้องมาดูในมาตรการต่างๆ ด้วย อย่างเช่น มาตรการที่ต้องผลักดันเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่นะคะ ต้องคำนึงถึง economy of scale ด้วยกำลังจะพูดถึงประเทศจีนนะคะ อย่างจีนเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วว่าเขามีกำลังการผลิตที่สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนเขาก็จะถูก เราก็จะรู้สึกว่าการแข่งขันของเราเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่สามารถผลิตของได้มากเท่าเขานะคะ อันนี้แน่นอนว่ามันก็จะเป็นสงครามในเรื่องของการผลิตนี่แหละ แต่ว่ารัฐก็ต้องช่วยในตรงนี้ในเรื่องของภาษี หรือในเรื่องของการดูข้อกฎหมายข้อใช้ข้อบังคับให้หนักแน่นมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายทางออนไลน์ที่จะต้องดูว่าให้ถูกกฎก็คือเอากฎที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะมาทำให้เคร่งครัดมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะสกรีนแล้วก็ช่วยในเรื่องของ SME ของประเทศไทยด้วยสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็นปัญหาที่ SME หลายคนก็เป็นห่วงเพราะฉะนั้นเองค่ะเราทราบในเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเรามองในภาพรวมของประเทศจีนแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพื้นที่เกษตรของเขาเนี่ยไม่พอต่อการที่จะทำให้คนในประเทศเขาบริโภคสินค้าเกษตรแค่เพียงของประเทศเขาเองยังไงก็ต้องพึ่งพาสินค้าเกษตรจากประเทศอื่นๆซึ่งแน่นอนค่ะว่าไทยเองเป็นประเทศที่เกษตรแข็งแรงอยู่แล้วเรื่องของการส่งออกแข็งแรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาช่วยในเรื่องของตรงนี้เนี่ยให้แข็งแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถนอมอาหารถนอมสินค้าเพื่อจะไปส่งปลายทางและยังมีคุณภาพที่ดีเหมือนออกจากต้นทางค่ะเพราะฉะนั้นเองค่ะอย่างปัญหาที่ได้พูดมาเนี่ยเราก็ต้องหาทางรอดว่าจะทำยังไงให้คนไทย มีอาชีพที่มั่นคงนะคะแล้วก็สามารถหาเงินเข้าประเทศเม็ดเงินใหม่ๆเข้าประเทศได้เพราะว่าตอนนี้แน่นอนค่ะว่า หนี้ครัวเรือนเรามากมายนะคะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้คนมีรายได้อย่างเดียวไม่พอต้องเกิดรายได้ใหม่ต้องเกิดเม็ดเงินใหม่ๆเข้ามาในประเทศด้วยซึ่งจะต้องอาศัยเม็ดเงินจากต่างประเทศแล้วก็เม็ดเงินจากรายได้ใหม่ๆด้วยก็ คือที่เคยพูดถึงอยู่แล้วในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะแต่ว่าก่อนจะไปถึงซอฟต์พาวเวอร์ค่ะเรามีทางรอดอยู่3ทางค่ะที่จะสามารถช่วยประเทศได้อย่างแน่นอนแล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็มีกันอยู่แล้วค่ะนั่นก็คือโอกาสในเรื่องของอาหารค่ะแน่นอนว่า ถ้าไปที่ไหนเนี่ยบางทีคนต่างชาติยังแยกไม่ออกนะคะเราเป็นคนไทยคนญี่ปุ่นคนจีนนะคะแต่ว่าทราบแน่นอนว่าอะไรคืออาหารไทยอันนี้คือสิ่งที่ประเทศไทยเราแข็งแรงแล้วก็มีจุดเด่นไปอย่างมากค่ะ โอกาสที่2ค่ะก็คือในเรื่องของสุขภาพหรือ wellness นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะมาขยายให้ฟัง เรื่องที่3ค่ะก็คือโอกาสในอุตสาหกรรมที่สร้างซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่กล่าวไปข้างต้นค่ะนี่ก็คือเป็นมาตรการเป็นโอกาสที่เราคิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละจะสามารถช่วยหาเม็ดเงินใหม่ๆเข้าประเทศได้ค่ะแล้วก็สามารถแข่งขันกับ economy of scale กับจีนได้เรื่องแรกนะคะในเรื่องของโอกาสในเรื่องของอาหารเนี่ยเรามีความพร้อมอยู่แล้วอย่างที่เราเคยทำในเรื่องของครัวไทยสู่ครัวโลกนะคะตอนนี้เนี่ยดิฉันได้เข้าไปคุยกับแต่ละประเทศเนี่ยทุกคนมองเห็นประเทศไทยเนี่ยเป็นครัวของโลกได้จริงๆเพราะว่าเรามีทรัพยากรเรามีเกษตรที่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองเห็นว่าถ้าเขาสามารถฝากอาหารไว้ที่ประเทศเราได้เนี่ยหรือเรียกว่า food security เนี่ยเป็นสิ่งที่มีโอกาสแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเองรัฐบาลก็มองในเรื่องของการถนอมอาหารในเรื่องของการส่งออกว่าจะทำยังไงให้คุณภาพที่ส่งออกไปยัง fresh ยังเป็นสิ่งที่เขารู้สึกอยากได้เหมือนที่มาที่เมืองไทยดิฉันได้มีโอกาสไปแวะทรานสิตเครื่องนะคะที่สเปนค่ะก็ได้คุยกับท่านทูตค่ะว่าเป็นยังไงบ้างผลไม้เกษตรของเขานะคะบอกว่าที่เนี่ยโหผลไม้เกษตรดังมากเราไม่ค่อยประเทศไทยกับสเปนเนี่ยไม่ค่อยมีการรับสินค้าจากไทยเท่าไหร่หรอกเพราะเกษตรของเขาดีมากอยู่แล้ว ดิฉันก็รู้สึกไม่ยอมนะคะรู้สึกว่าจริงเหรอแล้วมะม่วงเขาอร่อยเท่ามะม่วงเราหรือเปล่ามะม่วงสุกเขาเนี่ยมันอร่อยหอมเหมือนของเราหรือเปล่านะคะก็ถาม ท่านทูตก็บอกว่าจริงๆมันก็ท่านทูตก็ยังชอบมะม่วงของที่ไทยมากกว่านะคะแต่ว่ารับไปไม่ได้เพราะว่ากว่าที่จะมาจากเมืองไทยไปถึงที่สเปนก็นิ่มเละหมดแล้วนะคะก็ไม่สามารถที่จะบริโภคได้อะไรพวกนี้ค่ะที่เรายังสามารถเพิ่มใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมเพิ่มเข้าไปเพื่อจะทำให้โอกาสมันมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกของดีอยู่แล้วต้องอาศัยสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนี่ก็จะเล่าให้ฟังว่ามันต้องเป็นการพัฒนาแบบภาพรวมๆเพื่อที่จะทำให้โอกาสเหล่านี้ถูกส่งออกไปมากยิ่งขึ้นนะคะตอนที่ผ่านมาค่ะ <coughs> ก็ได้ไปประชุมที่ GMS นะคะที่คุนหมิงประเทศจีนนะคะทุกคนก็มองว่าอยากจะให้เราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นครัวคือเป็น food security เพราะว่าอย่างหลายๆประเทศก็ยังมีความที่ไม่สงบสุขในประเทศนะคะแล้วเขาก็ต้องการจะเหมือนซื้อสินค้าเราเนี่ยฝากไว้ที่เราก่อนเราก็ต้องไปขายเขาว่าเรามีการฝากสินค้าไว้ที่เราได้ยังไงบ้างมันจะสดใหม่ทุกทีที่ถ้าเขาออเดอร์ปุ๊บให้เราส่งเราก็จะสามารถ ship ให้เขาได้เลยแล้วเขาก็จะมีอาหารที่สดใหม่นะคะที่สามารถไปเก็บไว้ที่เขาได้อีกนานๆได้อย่างไรอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับและให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะก็เอามาแชร์ให้พี่น้องประชาชนฟังนะคะว่าเป็นสิ่งที่เขายอมรับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเนื้อวัวนะคะเนื้อวัวของประเทศไทยเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากๆแต่ว่าก็จะติดอยู่เรื่องนึงค่ะว่าเขาก็ต้องขอ มาตรฐานที่ดีขึ้นของเราด้วยคือเราเนี่ยมีวัวเพียงพอที่จะส่งให้ต่างชาติได้นะคะแต่เขาก็ขอในเรื่องของโรคที่จะเกิดขึ้นในวัวคือคุณภาพนี่เองที่ว่าเราจะสกรีนอย่างไรให้คุณภาพเนื้อหนังที่เราส่งไปและก็ความปลอดภัยมันดีมากพอที่ชาวต่างชาติจะยอมรับได้แล้วก็ซื้อจากเรานะคะก็อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะต้องมีการคัดกรองโรคให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นในเรื่องของอาหารไทยเองค่ะเราก็พยายามจะฟื้นในเรื่องของครัวไทยสู่ครัวโลกขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นการขายอาหารไทยสำเร็จรูปเรื่องซอสเรื่องของ herb ต่างๆที่สามารถเอาไปเผยแพร่ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำให้มัน strong มากขึ้นนะคะแล้วก็มีในเรื่องของเชฟอันนี้ก็จะผูกกับในเรื่องของนโยบาย soft power ที่พูดถึงเรื่อง reskill upskill ด้วยเราก็พยายามจะให้ประชาชนเนี่ยได้ผ่านโครงการ1หมู่บ้าน1เชฟอาหารไทยนะคะเพื่อที่จะทำให้เชฟเหล่านั้นเนี่ยมี certificate รับรองในการทำอาหารก็จะสร้างอาชีพตรงนี้ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้ก็คืออยู่ในนโยบายของเรื่องอาหารของเราค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องพัฒนาควบคู่กันนั่นก็คือการส่งออกของอาหารเราก็ทำอย่างนี้อยู่นะคะมีในเรื่องที่เรามองเห็นอีกเรื่องหนึ่งที่บอกก็คือเรื่องของ wellness แน่นอนว่าเราจะมีในเรื่องของ30 บาทรักษาทุกโรคซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ enhance นโยบายให้เป็น30 บาทรักษาทุกที่ก็ทำให้คนสามารถเข้าถึงนโยบายนี้ได้อย่างง่ายดายขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการรอคอยเรื่องนี้เองค่ะเป็นเรื่องที่ทั่วโลกนะคะยอมรับแล้วก็ต้องการจะศึกษาจากเราด้วยว่าทำยังไงได้บ้างที่จะทำให้ นโยบายประมาณนี้เนี่ยการดูแลประชาชนเป็นแบบของเราเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นหน้าตาของประเทศค่ะ แน่นอนว่าเรามีในเรื่องของอาหารกับอาหารสุขภาพสมุนไพรซึ่งคนต่างชาติก็ทราบอยู่แล้วว่าเรามีของพวกนี้ที่จะทำให้สร้างพื้นฐานสร้างสุขภาพที่ดีได้ ดิฉันได้มีโอกาสคุยกับคนญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าประเทศเขาเองเนี่ยสอนตั้งแต่เริ่มเลยว่าอาหารแต่ละประเภทเนี่ยดีต่อสุขภาพยังไง ทุกท่านที่เคยไม่ว่าจะดูหนังญี่ปุ่นนะคะหรือว่าเคยไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเห็นว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยเป็นโรคอ้วนไม่ค่อยมี เพราะว่าเขามีวิธีการที่เขาจะบอกแล้วก็ educate ตั้งแต่เด็กเลยว่าทำยังไงให้สุขภาพดีไปจนอายุเยอะๆ อันนี้คือสิ่งที่นอกจากทำให้คนมีความสุขสุขภาพดีแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ประหยัดงบในการดูแลพี่น้องประชาชนแบบนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็ต้องเริ่มทำกันตั้งแต่รากฐานนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรื่องของโรงพยาบาลของประเทศไทย คุณหมอของประเทศไทยเองนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อกับต่างชาตินะคะ บางทีคนป่วยหรือคนแค่มีอายุเยอะเนี่ยก็อยากจะมา retire ที่ประเทศไทย หรือมารักษาตัวที่ประเทศไทย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้เปรียบในเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็ต้องพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ให้ดียิ่งขึ้น มากไปกว่านั้นเรามีเรื่องของมวยไทยค่ะ มวยไทยดังไปทั่วโลก อย่างที่ทางยุโรปเองเนี่ยทางอังกฤษเองมีค่ายมวยไทยนะคะกว่า 40,000 แห่งทั่วประเทศเขา แต่ซึ่งค่ายมวยเหล่านั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับ certificate เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องการจะเอาวิชามวยไทยเหล่านี้ค่ะ เอามา reskill upskill แล้วก็เพื่อให้ certificate เพื่อเป็นการรับรองแล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ตรงนี้ให้กับประชาชนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น loop ที่เราทำให้ครบทั้งหมดค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ เป็นสิ่งที่ต้องเข้ามาช่วยในเรื่องของ wellness ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกการทำสมุนไพรให้เป็นยา การสกัดจากพืชต่างๆ สกัดคุณค่าจากพืชต่างๆนะคะ เพื่อจะให้เป็นยารักษาโรคได้ค่ะ และแน่นอนว่าในอนาคตนะคะ เราก็จะพยายามทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น hub ของในเรื่อง wellness และทำให้คนทั่วโลกคิดที่จะดูแลสุขภาพก็สามารถมาที่ประเทศไทยได้ อีกเรื่องค่ะ นั่นคือเรื่องที่เน้นย้ำมาตลอดนะคะ เรื่องของ soft power ค่ะ เราทราบอยู่แล้วว่าวัฒนธรรมของไทยเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่มีโอกาส มีเสน่ห์ มีสิ่งที่ชาวต่างชาติสนใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ให้คุณค่าในเรื่องนี้อย่างมาก อย่างที่บอกนะคะ ว่าเราจะพยายามผูกเรื่องของวัฒนธรรมในทุกๆจังหวัดเข้าด้วยกัน เพื่อให้ทั้งประเทศของเราน่าเที่ยวได้ทั้งปี นี่ก็คือสิ่งที่จะทำให้ cash flow ไหลเข้ามาในประเทศค่ะ มันมีในเรื่องของภาพยนตร์นะคะ ที่เราสนับสนุนอย่างเป็นทางการเลยว่า เรามีในอุตสาหกรรม soft power เนี่ยภาพยนตร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะดิฉันได้มีโอกาสได้ไปคุยกับฮอลลีวูดนะคะ คนที่ทำหนังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดิสนีย์นะคะ เป็น Amazon เป็น Netflix เป็นอะไรพวกนี้ได้คุยกับเขานะคะ แล้วก็ได้ประกาศออกไปว่าเราเนี่ยจะทำ cash rebate ให้ 30% จาก 20% เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะประหยัดต้นทุนในการผลิตของเขาได้มากยิ่งขึ้น อันนี้นี่คือทุกบริษัทมานี่คือตบมือเป็นเสียงเดียวกันนะคือดีใจมากนะคะทำไมเราถึงต้องเพิ่มเรื่องนี้นะคะ เรามองเห็นอย่างปีที่แล้วเนี่ยปีเดียวนะคะ มี 40 ประเทศเข้ามาถ่ายทำหนังที่ประเทศไทย ประมาณ 450 เรื่อง นะคะนี่คือแค่ปีที่แล้ว 1 ปีนะคะซึ่งสร้างเม็ดเงินให้เราเนี่ย190 ล้าน US ดอลลาร์นะคะซึ่ง 450 เรื่องเนี่ยมาจากอเมริกาแล้ว 34 เรื่อง เพราะฉะนั้นอันนี้เองค่ะที่ทำให้ดิฉันคุยกับทางทีมแล้วก็ได้ไปคุยกันว่าเราจะทำ cash rebate เรื่องนี้เพิ่มเป็น 30% เราก็จะเพิ่มการลงทุนเรื่องนี้ ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะนอกจากเรื่องนี้ก็จะทำให้ทางอเมริกาเนี่ยเขามี know how เข้ามาในประเทศเราและสามารถ improve skill ของคนไทยได้ด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็น แล้วก็ทำให้เกิดการเมื่อหนังเรื่องหนึ่งค่ะมาถ่ายทำที่ประเทศไทยมันเกิดเงินหมุนเวียน มันเกิดการจ้างงานใหม่ๆเข้ามา อันนี้ก็คือเป็นโอกาสที่สำคัญมากๆนะคะที่อยากจะทำต่อ มีอีกค่ะมีอีกเยอะมากถ้าจะพูดเรื่อง soft power นี่ต้องขออนุญาตขอเวลาเพิ่มนะคะแต่ว่า <laughs> ยังมีอย่างเรื่องเกมเนี่ยค่ะที่ของคนไทยที่ดังมากๆ อย่างเช่น Home Sweet Home นี่นะคะเป็นเรื่องของเกมที่เป็นผีไทยพื้นฐานก็ดังไว้ทั่วโลกค่ะสร้างเม็ดเงินมากมายนะคะนี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟัง ในภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะคะ ดิฉันแบบประทับใจมากนะคะไปคุยกับฝรั่งนะคะเขาพูดเลยว่ามีหนังที่เมืองไทยชื่อหลานม่านะคะรู้สึกว่าโอ้โหเขาชอบกันจริงๆที่แบบเป็นฝรั่งเลยนะคะก็ดูหนังไทยของเราเพราะฉะนั้นก็อยากให้ มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นของคนไทยเพิ่มขึ้นอีกนะคะเพราะว่าจริงๆเป้าหมายของรัฐบาลเองเนี่ยต้องการที่อยากจะหาฮีโร่ค่ะในทุกๆอุตสาหกรรมในทุกๆจังหวัดให้กับประเทศเราจะมีความภูมิใจในพื้นที่นั้นๆแล้วก็จะได้ไปคุยกับทั่วโลกได้นะคะว่าประเทศไทยมีความเก่งมีความชำนาญในหลายๆด้านค่ะนอกจากนี้นะคะอุตสาหกรรมที่เราก็ต้องดำเนินการควบคู่ไปด้วยนั่นก็คือในเรื่องของพลังงานค่ะก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยมันก็มีวันที่จะหมดไปนะคะซึ่งการ estimate ของทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็ดูไว้ว่าประมาณอีกสัก10ปีเนี่ยก๊าซเหล่านี้ก็จะหมดไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการอย่างที่เป็นกระแสกันอยู่ในเรื่องของ MOU 44 ที่เราจะคุยกับกัมพูชาเนี่ยนะคะก็มีเรื่องว่าเราก็ต้องคุยกันเรื่องนี้แหละว่าเราจะแบ่งใช้ก๊าซธรรมชาติร่วมกันได้อย่างไรอันนี้ก็คือทำให้เราต้องสร้างคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะคุยกันในเรื่องนี้ด้วยนะคะกอกูลไม่เกี่ยวนะคะกอกูลไม่ใช่ นะคะแล้วก็กอกูลเป็นของเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต่อจากนี้ค่ะในเรื่องรัฐบาลเองก็ต้องเน้นทั่วโลกก็เน้นค่ะรัฐบาลไทยเราก็เน้นในเรื่องของพลังงานสะอาดแล้วก็พลังงานทางเลือกนะคะแล้วก็อย่างโซลาร์เซลล์เองเนี่ยประเทศเราเป็นประเทศที่มีแดดออกตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยเราผลักดันต่อได้อีกเยอะเลยค่ะแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจที่เป็นเทรนด์ของโลกอยู่นะคะก็มีเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะคะแล้วก็มีการศึกษาเรื่องนี้นะคะว่าไทยจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับอุตสาหกรรมยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลมองเห็นโอกาสของประเทศไทยก็พยายามจะหาในเรื่องของเม็ดเงินใหม่มาเติมอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินจากต่างชาติหรือว่าเงินที่เกิดจากรายได้ใหม่ๆในประเทศไทยของเราเองค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขออยากจะฝากทุกๆท่านนะคะแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะว่า รัฐบาลนะคะจะมีการแถลง สิ่งที่ได้ทำมาในรัฐบาลนี้นะคะครบประมาณ 90 วันนะคะโดยในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะแล้วก็รับรองว่าจะมีเรื่องของนโยบายดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีในเรื่องของของขวัญปีใหม่ด้วยว่ารัฐบาลจะมอบของขวัญปีใหม่อย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนะคะก็ขอรบกวนทุกท่านติดตามนะคะ 12 ธันวาคมนี้ค่ะก็วันนี้ขอบคุณที่สละเวลาในการรับฟังดิฉันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ